สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเบลกันอีกแล้วนะคะ มาพบกันเช่นเคย วันนี้เบลพามาบุกคลังนะคะ สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะพี่ๆขาคลังรถที่ใหญ่ที่สุดในหนองจอกเลยนะคะ บอกได้เลยคำเดียวว่าห้ามพลาดเลยนะคะ มีรถเก๋งให้ผ่อนตั้งแต่เริ่มต้น สี่พัน บาทนะคะ ถึง หกพัน เจ็ดพัน บาทเลย ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ หรือว่าเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามารถออกรถกับเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เพียงแค่คุณพี่มีเอกสารพร้อมเท่านั้นเลย บัตรประชาชนหนึ่งใบนะคะ ก็สามารถออกรถกับเราได้แล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหารถเอาไว้ใช้งานนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า ไปกันเลยค่ะ
ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันนี้กันก่อนเลยดีกว่านะคะ คันนี้ Vios หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ ตัวรองท็อปเลยคุณพี่ขาสีเทาดำนะคะ ราคาเริ่มต้นน่ารักมากๆ เพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะคะ ได้ไฟหน้ามาเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ บวกไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อย ไฟตัดหมอกเราก็มีมาให้นะคะ กระจังหน้าโครเมียมสีดำนะคุณพี่ตัดสลับกับตัวรถนะคะ สีเทาดำบอกได้เลยว่าสวยหรูดูแพงมากๆ ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ กระจกข้างไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในนะบอกได้เลยว่าเบาะหนังเรียบตึงมากๆเลยคันนี้นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen มีมาให้พร้อมเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คันนี้แอร์ปรับระดับได้แบบว่าตามใจตัวเองเลยนะคะ เป็นแอร์ออโต้ด้วยพี่ๆขาเบรก เอ บี เอส นะคะ แอร์แบ็กให้คู่หน้าเลย คันนี้ภายในนะคะ เป็นสี rose gold นะคะ ตัวรองท็อปเลย ข้างหลังนะคะ บอกได้เลยว่ากว้างขวางมากๆ คันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหารถเอาไว้ใช้งานนะคะ น้องเบลบอกได้เลยว่าห้ามพลาดเลย คันนี้รีบจัดเลยคุณพี่ Vios ของเรานะคะ มาไวไปไวมากๆเลย ไฟท้ายนะคะ ได้มาเป็น แอล อี ดี นะ ไฟทับทิมมีมาให้พร้อม กล้องถอยหลังเราก็มีมาให้นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหา Vios เอาไว้ใช้งานนะคะ รีบจัดเลย อ่ะ มา มาชมกันกับตัวนิสสันอเมร่านะคะ คันนี้สีขาวสวยสดงดงามมากๆเลยพี่ๆค่ะ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง กับไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ราคาน่ารักมากๆ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน หกพันห้าร้อย เหมือนกันนะคะ ได้ไฟหน้ามาเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ บวกไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกเราก็มีมาให้นะคะ สีดำ เอ้ย กระจังหน้าสีดำเนาะ <laughs> กระจังหน้าโครเมียมสีดำนะคะ ตัดสลับกับสีขาวนะ สวยสดงดงามมากๆคันนี้นะคะล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ พี่ๆขากระจกข้างไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อย คันนี้อ่ะ ภายในขาวสะอาดสะอ้านนะคะ หน้าจอ touch screen นะคะ ใหญ่มากๆ เจ็ด นิ้ว รองรับแอปพลิเคชัน CarPlay Android มีมาให้หมดเลยพี่ๆขา บอกได้เลยว่าสวยๆ งามๆเลย หน้าจอดิจิตอลนะคะ บวกเข็มปัดนาฬิกาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะ ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้คุณพี่ ตัวนิสสันอเมร่านะ ปกติปุ่ม push start จะอยู่ตรงนี้เนาะนะคะ คันนี้ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้เลย มีที่ชาร์จแบตให้เรียบร้อยนะคะ ที่ใส่โทรศัพท์สวยงามมาก แอร์ออโต้ด้วยคุณพี่นะคะ ให้ดูสวย พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่มแอปพลิเคชันมีมาให้พร้อมเลย ใครที่เป็นอาสาวกนิสสันอเมร่านะคะ น้องเบลบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดเลยคุณพี่ เบาะหนังเรียบตึงมากๆเลยนะคะ น่าใช้มากๆคันนี้นะ หนูบอกได้เลยว่าใสๆเนียนๆเลย รถเพิ่งจะเข้ามาได้ประมาณแค่อาทิตย์เดียวเองนะคะ รถของเราเพิ่งจะเข้ามาได้แค่อาทิตย์เดียวเองคุณพี่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ น้องเบลสูงร้อยหกสิบสองนะคะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยคุณพี่ขออนุญาตนิดนึงนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ ใสๆเนียนๆเลยคุณพี่ขาอ่ะให้ดูตัวซีลยางก่อนนะคะ ซีลยางนะ ใสๆเนียนๆเลยคุณพี่แน่นๆเลยนะคะหนึบๆเลยดึงไม่ออกเลยนะคะอ่ะแล้วดูตัวหัวน็อตตรงนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยคุณพี่ใสเนียนกริบนะคะ น่าใช้มากคันนี้ ใครเป็นสายนิสสันอเมร่านะคะ น้องเบลบอกได้เลยว่าห้ามพลาดเลยนะคะ มีอยู่แค่ประมาณสาม สามคันถึงสี่คันเท่านั้นในเพชรยนต์นะคะ เบาะหนังเรียบตึงมากๆ สามารถใส่คาร์ซีทได้ด้วยนะคุณพี่นะคะ มีที่ใส่คาร์ซีทให้เรียบร้อยนะคะ หายกังวลเลยคุณพี่ ไร้กังวลเลยดีกว่านะคะ เพราะว่ารถบางคันเนี่ย ถ้าไม่มีตราสัญลักษณ์คาร์ซีทเนี่ยนั่งไปอาจจะอันตรายนะคุณพี่นะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนใสๆเนียนๆเลยเนาะนะคะ ให้ดูตัวซีลยางก่อนซีลยางไม่มีหลุดลุ่ยเลยนะคะ ซีลยางสวยๆหนึบๆเลยคุณพี่คันนี้นะคะนิสสันอเมร่ารถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ กับราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ให้ดูข้างหลังก่อนไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะ คิ้วไฟสีดำตัดสลับกับสีแดงนะคุณพี่สวยมากๆเลย ไฟทับทิมมีมาให้พร้อมนะคะ สเกิร์ตหลังสวยมากคันนี้รีบจัดเลยค่ะ บอกได้เลยว่าใครเป็นสายอเมร่าห้ามพลาดเลย ต้องรีบแล้วนะคุณพี่ค่ะอ่ะ มาต่อกันที่ตัวนี้เลยนะคะยาริสนะคะอ่ะคันนี้นะคะยาริส หนึ่งจุดสอง Smart นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสาม กับไมล์เพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะอ่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีเทาแลมโบด้วยคันนี้หนูบอกได้เลยว่าสวยสดงดงามมากๆ ไฟหน้านะคะ พี่ๆขาได้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ บวกไฟ daytime มาให้เรียบร้อยกระจังหน้าโครเมียมสีดำนะคุณพี่ตัดสลับกับสี เทาแรมโบโคตรจะสวยเลยนะคะ บอกได้เลยคำเดียวว่า ลงตัวสุดๆนะคันนี้นะคะ ใครเป็นสายยาริสห้ามพลาดเลย ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ เป็นลายใบพัดเฉพาะของเขาเลยนะคะ ยางดันหลอกใช้ได้อีกยาวไกลเลยคุณพี่คะกระจกข้างนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะบวกไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะคะ ภายใน โอ้โห อยากจะบอกว่าคันนี้สวยงามมาก ใหม่กิ๊บเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ปรับสภาพนะคันนี้นะคะ หน้าจอทัชสกรีนมีมาให้พร้อมนะพี่พี่ขาพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าปัดแบบนี้เลยคุณพี่ น่าใช้สุดๆ แอร์แบ็กคู่หน้ากันไปเลยนะคะ เบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะ แอร์ออโต้ด้วยนะคันนี้นะคะ น่าใช้มากๆ มีที่ใส่แก้วน้ำให้ด้วยนะสองที่เลยนะคะ เกียร์ออโต้สะดวกสบายมากๆเลย ใครเป็นสายยาริสแฮชแบ็กห้ามพลาดเลย หนูบอกได้เลยคำเดียวว่าโคตรจะคุ้ม เบาะหนังเรียบตึงมากๆเลยค่ะ คุณพี่ขาเบาะหนังเรียบตึงมาก อันนี้คือยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อทักแชทนะคะ ไลน์หรือว่าโทรมาหาน้องเบลได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หนึ่ง นะคะ เซลล์น้องเบลนะคะ ยินดีให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย คุณพี่มีกล้องมองหลังให้ด้วยเห็นไหมเอ่ย สวยงามมากคันนี้เป็นแฮชแบ็กที่น่าใช้สุดๆเลยนะคะ แล้วราคาย่อมเยามากๆเลย คุณพี่ราคาไม่แรงเกินไปนะคะ หายไปจากป้ายแดงแล้วหลายแสนบาทอยู่เหมือนกัน สามารถใส่คาร์ซีทได้นะคะคันนี้ถ้ามีตาสัญลักษณ์คาร์ซีทนะคะ ใส่ได้เลยคุณพี่สะดวกสบายมากๆนะคะ ข้างหลังนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี ไฟทับทิมมีมาให้พร้อมนะคะ สเกิร์ตหลังมาอย่างนี้เลยคุณพี่ สวยสดงดงามมากๆ เส้นกระจกนะคะ อยู่ครบทุกเส้นเลยนะคะ อยู่ครบทุกเส้นเลย เดิมๆโรงงานเลยนะคะ รับประกันตัวรถเลย รับประกันโครงสร้างเลยดีกว่านะคะ รับประกันโครงสร้างนะคุณพี่ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะคะ ดัดแปลงกอไม้เราก็ไม่มีนะคะ รับประกันให้เลย ถ้าคุณลูกค้านะคะนำรถไปตรวจเช็คเจอนะคะพลิกคว่ำชนน้ำอ่ะจมน้ำชนหนักนะคะ หรือว่ากอไม้มาสามารถนำรถเข้ามาคืนที่สาขาของเราได้เลยนะคะ เพชรยนต์รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยคุณพี่ให้ดูตัวหัวน็อตก่อนนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลย ใสๆเนียนๆเลยเห็นไหมคะ ไม่มีรอยขัดเลยนะคุณพี่ ทุกจุดทุกมุมเลยนะคะ ให้ดูเลย เดิมๆโรงงานเลยคุณพี่ขารถบ้านมือเดียวนะ บอกได้เลยว่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ ตัวอะไหล่เรามีมาให้พร้อมนะคะคันนี้ กว้างขวางมากๆ ใส่ของได้เยอะมากๆเลยคุณพี่นะคะ มีไฟมาให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ ใครเป็นสายแฮชแบ็กห้ามพลาดเลยนะคะน้องเบลบอกได้เลยว่า คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ อ่ะ มา ไปต่อกันดีกว่า คันนี้อะไรเอ่ย ยาริสเหมือนกันนะคะ ยาริสเหมือนกัน แต่ว่า อ่ะให้ดูเลยสองคันคุณพี่ นะคะสองคันเลย คันนี้ปี ยี่สิบสาม คันนี้ปี ยี่สิบสี่ นะคะ แต่ว่าคันนี้นะหนูบอกได้เลยว่าสวยสดงดงามมากๆนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ยาริส หนึ่งจุดสอง Sport ห้ามพลาดเลย คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ได้ประมาณแค่ สาม วันเท่านั้นนะคะ ไฟหน้านะคะให้มาจัดเต็มเลยเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ บวกไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อย ไฟตัดหมอกเราก็มีมาให้นะคะ กระจังหน้าโครเมียมสีดำตัดสลับกับสีขาวแบบนี้เลย คุณพี่ขาบอกได้เลยว่าน่าใช้สุดๆเลยนะคะ แล้วยางเขานะ อ่ะ คนละลายกันนะ คนละลายกับคันนู้นนะคะ คันนู้นมันจะเป็นลายใบพัดเนาะ คันนี้มันจะเป็นลายเฉพาะของเขาเลยนะคะ คันนี้ ยางดันล็อก ยางดันล็อกอย่างดีเลยคุณพี่ ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ กระจกข้างนะคะ ไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะ หนูบอกได้เลยว่าน่าใช้มากๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นปุ่ม push start ด้วยคุณพี่นะคะ ปุ่ม push start มีมาให้พร้อมนะคันนี้นะคะ หน้าจอตรงนี้ โอ้โห สวยงามมากๆเลย พวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen มีมาให้พร้อมรองรับแอปพลิเคชัน CarPlay Android ได้หมดเลยนะคะ Air Auto เกียร์ออโต้ด้วยคุณพี่ขา Airbag ให้กันมาเป็นคู่หน้าเลยนะคะ เบาะหนังเรียบตึงมากๆเลยคันนี้นะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดขอบแดงนะคุณพี่ขา บนฝ้าเพดานนะคะ บอกได้เลยว่าใสๆเนียนๆเลยนะคะ ไม่มีตำหนิเลยไร้ตำหนิเลยดีกว่านะคันนี้หนูบอกได้เลยว่าน่าใช้สุดๆนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังตามหายาริสเอาไว้ใช้งานนะคะ ห้ามพลาดเลย อ่ะ ให้ดูกันก่อนเลย อ๋อ คันนี้ เป็นตัวยาริส เอทีฟคุณพี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เป็นยาริส เอทีฟเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ใครนะคะที่กำลังตามหาตัว เอทีฟทรงนี้อยู่นะ ห้ามพลาดเลยคุณพี่ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ สเกิร์ตหลังให้มาแบบสวยๆ งามๆเลยคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าน่าใช้สุดๆ แล้วก็มีไฟทับทิมมาให้เรียบร้อยนะคะ เซ็นเซอร์หลังสองจุดกันไปเลย อ่ะ เนาะ มาเทียบกันดีกว่า ยาริส เอทีฟกับยาริส หนึ่งจุดสอง Sport อ่ะ ให้ดูกันไปเลย คันไหนสวยกว่ากันนะคะ ข้างหน้าอาจจะเหมือนกันนะคุณพี่ ข้างหน้าอาจจะเหมือนกันนะคะ ข้างหน้าโฉบเฉี่ยวเหมือนกันนะ คันนี้โคตรจะสวยเลยคุณพี่ขาเพิ่งจะเข้ามาใหม่เองนะคะ คันนี้นะคะ หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้เป็นยาริส เอทีฟนะคุณพี่ขา บอกได้เลยว่าน่าใช้ทั้งสองคันเลยนะคะ ราคาใกล้เคียงกันเลยสองคันนี้นะคะ ไมล์หลักหมื่นเหมือนกัน พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ชอบแบบไหนนะ รีบทักแชทมาหาน้องเบลได้เลยนะคะ เพราะว่ารถของเราเนี่ยมาไวไปไวมากๆนะคะ อ่ะ เอาใจสายอะไรดี สาย Vios แล้วกันอ่ะเอาใจสาย Vios หน่อยนะคะ Vios เรามีมาเยอะมากๆเลยนะคะ Vios ตัวรองท็อปนะคะ พี่ๆขาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน บาทถึง หกพันห้าร้อย นะคะ ฟรีดาวน์ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะ Vios นะคะ ราคาเริ่มต้นมีตั้งแต่ สองแสน บาทขึ้นไปนะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจนถึง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอชมคันนี้กันดีกว่า คันนี้นะคะเป็น Vios ตัว หนึ่งจุดห้า มิตรเหมือนกันนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวคุณพี่ กับราคาเป็นแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะคะ คันนี้ไฟหน้าได้มาเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ บวกไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยนะคะ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้กระจังหน้าโครเมียมสีดำเลยคุณพี่ ตัดสลับกับสีขาวโคตรจะสวยเลย ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กสีเทานะคะ ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะ ยางดันล็อกใช้ได้อีกยาวไกลเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอ้า คันนี้ยังไม่ได้เปิดนะคะ คันนี้ยังไม่ได้เปิด อ่ะเดี๋ยวน้องเบลดูคันนี้ก่อน เปิดไหมเอ่ย อ่ะนะคะ ภายในนะคะเหมือนกันเลย สองคันนี้เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน Vios เหมือนกันนะคะ สองคันนี้เหมือนกันเลย ภายในนะคะเป็นสีดำตัดสลับ rose gold นะคะ พี่ๆขาเป็นตัวกุญแจนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touchscreen มีมาให้พร้อมนะคะ หกจุดแปด นิ้ว รองรับแอปพลิเคชัน CarPlay Android ได้หมดเลยนะคะ แอร์แบ็กให้มาเป็นคู่หน้าเลยคันนี้มีไฟให้ด้วยนะคะ ติดไฟมาให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ เกียร์ออโต้เบาะหนังเรียบตึงมากๆเลยคุณพี่ขาบอกได้เลยว่าใช้การได้น้อยมากๆนะ รถของเรานะคะ คัดเกรด A คุณภาพดีเยี่ยมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะยังไม่ได้แตะแกะตัวซีลนี้ออกเลยคุณพี่ใสๆเนียนๆเลยนะคะ บนฝ้าเพดานนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่เป็นสาย Vios นะคะ ห้ามพลาดเลย ของเรามีตั้งแต่ตัว J นะคะ ตัวเริ่มต้น ตัวรองท็อป ไปยันตัวท็อปเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยหนูบอกได้เลยว่ารถมาไวไปไวมากๆสำหรับเพชรยนต์ของเรานะคะอ่ะพี่ๆท่านไหนนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามเนาะน้องเบลฝากนิดนึงนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งกันไว้ให้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเวลาหนูมาอัปเดตรถให้ชมเนี่ย คุณพี่จะได้เห็นกันก่อนเลยนะคะอ่ะ สองคันนี้ยาริสเหมือนกันแฮชแบ็กนะคุณพี่สีดำสีเทาดำ บอกได้เลยว่าโคตรจะดุดันเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสาม นะคุณพี่ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น เองนะ สองคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทถึง เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มๆเลยคุณพี่ ยาริสแฮชแบ็กตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ ใครยังไม่จัดรีบเลยคุณพี่นะคะ อ่ะ ให้ดูข้างในก่อน ข้างในนะคะ สภาพเนียนๆกริบๆเลย ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ คันนี้นะ ปุ่ม push start มีมาให้พร้อมนะคะ พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen เราก็มีมาให้นะคุณพี่ขาเบาะหนังเรียบตึงมากๆเลยนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้หมดเลยคุณพี่ บอกได้เลยว่าความปลอดภัยดีเยี่ยมนะคะเบรก เอ บี เอส นะคะ ถุงลมนิรภัยให้มาสองคู่หน้าเลยนะอ่ะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยรีบทักแชทมาหาน้องเบลได้เลยนะคะ ก่อนที่รถจะโดนจองนะคุณพี่ เพราะว่าเซลล์ของเรามีตั้ง หกสิบ กว่าท่านแน่นะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่คาร์ซีทได้สบายเลยคุณพี่ รถนะคะ ถ้ามีตาสัญลักษณ์คาร์ซีทแบบนี้นะ หนูบอกได้เลยว่าสบายหายห่วงนะคะ แล้วเบาะเขาจะเป็นเบาะ slope แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆนั่งได้สบายเลย แอร์เย็นฉ่ำๆกันไปเลยนะคะ สีดำสวยมากกล้องหลังมีมาให้พร้อมเลยคุณพี่ขา มีให้เลือกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวยาริส เอทีฟนะคุณพี่ เอทีฟ Hatchback นะคะ แต่ว่าคันนู้นสีขาวเนาะเป็น เอทีฟแบบทรงเก๋งเลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ น้องเบลขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยววันหน้าเบลจะมาอัปเดตสต็อกอัลติสให้ดูกันแล้วกันเนาะนะคะ วันนี้อัปเดตตัวยาริสกับ วีออสให้ดูแล้วนะคะ วันหน้า เดี๋ยวจะมาเป็นอัลติสแล้วกัน อัลติสเข้าใหม่นี่มีเยอะอยู่นะคุณพี่ค่ะ วันนี้นะคะน้องเบลนะคะ ฝากพี่ๆนะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้น้องเบลนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะนะคะ แล้วพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังตามหารถเอาไว้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Vios นะคะ Yaris นะคะ อัลติส Camry เรามีให้หมดเลยนะคะ มีตั้งแต่รถผู้บริหารปลดระวางเลยนะคุณพี่คะสนใจนะคะ รีบเลยนะคะ รีบยกหูกดโทรหาน้องเบลได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หนึ่ง นะคะ เซลล์น้องเบลนะ หรือว่าจะทักไลน์มาก็ได้นะคะ น้องเบลยินดีให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้หนูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ กันไว้ให้น้องเบลนิดนึงนะคะ เห็นไหมเอ่ยรถเยอะมากเลย วันนี้หนูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆที่น่ารักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ